สวัสดีจ้า วันนี้แม่มายูเอาบุญมาฝากจ้า ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบวันเกิดของแม่มายูจ้ะ ครบรอบอายุเท่าไหร่แล้วจะไม่พูดถึงนะคะ ข้ามไปจ้ะ กลับมาทำบุญกันต่อจ้ะ ตอนนี้แม่มายูพามาที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมนะคะ ที่สวยๆอยู่ข้างๆดูโฮมสาขาอุบลราชธานีจ้ะ และนี่นะคะ ชุดทำบุญนะคะ ที่เราจะมาทำบุญโลงศพกันนะคะ เขาก็จะมีเป็นโซนๆให้นะคะ โซนนี้เราก็จะมาเขียนชื่อนามสกุลนะคะ เพื่อที่จะเอาใบอุทิศเนี่ยไปหยอดใส่โลงศพจ้ะซึ่งในการบริจาคก็จะมีหลากหลายแบบนะ สมมติว่าจะบริจาคแค่โลงศพก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย หรือถ้าจะเป็นชุดใหญ่แบบมีผ้าทุกสิ่งทุกอย่างด้วยก็จะเป็น หนึ่งพัน บาท หรือเอาจริงเราสามารถแจ้งความจำนงบริจาคตามกำลังศรัทธาเลยจ้ะ มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อยตามสบายเลย นี้แล้วเราก็ขึ้นมาชั้นสองค่ะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะคะ แต่ละจุดนะคะ เราก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำแนะนำจ้ะ นี่แล้วเขาก็จะมีแผ่นป้ายนะคะ เป็นคำอธิษฐานคำถวายต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องสวดนะจ๊ะไปจ้า อีแม่ก็นั่งสวดขอพรอธิษฐานตามคำถวายต่างๆนะคะ จะสวดในใจนอกใจอะไรตามสบายได้หมดจ้ะ หลังจากสวดเสร็จนะคะ พี่เจ้าหน้าที่นะคะ ก็ให้นำผ้ามาวางไว้ที่ถาดนะคะ นี่เราก็จะมีกระดาษสีเหลืองนะคะ กับแผ่นป้ายสีแดงนะคะ พี่เจ้าหน้าที่ก็จะให้เขียนชื่อของเรานะคะ ลงไปในแผ่นสีแดงทั้งสองค่ะ ส่วนแผ่นสีเหลืองนั้นก็เอาลงกล่องไปได้เลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาจุดธูปกันนะคะ ซึ่งโซนนี้ก็คือจะเป็นโซนจุดธูปได้นะ อย่างโซนเมื่อตะกี้นะคะ ก็จะไม่สามารถจุดธูปได้นะจ๊ะ เป็นการไหว้อย่างเดียวจ้ะซึ่งบรรยากาศที่นี่ดีงามมาก เพราะว่าพอขึ้นมาชั้นสองถึงแม้จะอากาศร้อนๆนะ ลมคือเย็นสบายมากแม่เอ๋ย จุดแรกเลยจ้ะ เรามาไหว้เทพยดาฟ้าดินกันจ้ะ ไปจ้า จะขอพรสิ่งใดอะไรยังไงนะจ๊ะ ให้เฮงๆปังๆรวยๆอะไรว่าไปเลยจ้ะ เห็นไหม คือลมแรงมาก ลมแรงแบบสุดๆเลยจ้ะ แล้วดูบรรยากาศชิลมากนะ ด้านบนนี่คือชิลสุดๆยังไม่จบจ้ะ นั่นคือแค่จุดแรกเท่านั้นนะคะ เราก็จะกลับมาโซนที่เป็นการไหว้เท่านั้นที่ไม่ได้จุดธูปนะจ๊ะ ก็จะมีเทพเจ้าทั้งหลายนะคะ ตั้งแต่จุดที่สองจนถึงจุดที่แปดเลยจ้ะ ให้ได้ไปกราบไหว้ขอพรกันนะจ๊ะ ซึ่งที่นี่เขาก็ทำดีมากนะ ตัวเลขชัดเจนนะคะ คนที่ไม่เคยไปหรือไปครั้งแรกนะ ก็คือจะทำง่ายมาก เพราะเขาจะมีตัวเลขชัดเจนในแต่ละโซนแต่ละโซนนะ แล้วก็แต่ละชื่อของเทพเจ้าก็คือชัดเจนจ้ะ และนี่คือจุดสุดท้ายจุดที่แปดจ้ะก็จะมีการรดน้ำมนต์นะคะ พรมน้ำมนต์ด้วยตัวเองด้วยจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ เราก็มาเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ให้กับที่จุดโคมไฟทั้งสองที่จ้ะ ไปกันต่อจ้า พี่เจ้าหน้าที่ก็คือแนะนำอย่างดีนะคะ ก็คือเราจะเดินมาโซนต่อไปนะคะ เป็นโซนกรวดน้ำนะคะ นี่ที่เสาเขาก็จะมีบทแผ่เมตตาให้เราด้วยนะคะ เราก็สามารถท่องตามไปด้วย แล้วก็กรวดน้ำไปด้วยเลยจ้ะ เฮ้ยดีงาม เห็นไหม ลมแรงมาก แรงแบบสุดๆนี่กรวดน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่กรวดมาเทลงต้นไม้เลยนะจ๊ะ ซึ่งต้นไม้ใหญ่แถวนี้มันหายากก็ต้องรดน้ำตรงนี้ไปจ้ะ ใกล้แล้วจ้ะ ภารกิจสุดท้ายที่จะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการตีระฆังจ้ะ ตีกันให้ดังๆไปเลยจ้ะแม่ สามครั้งจ้ะแม่ เอาให้มันดังกังวานไปเลย ยังไม่จบจ้าใครมาที่นี่สามารถเดินทะลุมาอีกโซนนึงได้นะ เป็นโซนของเจ้าแม่กวนอิมนะ เราก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอพรใด ๆ ได้เลยจ้ะโอ้ยรู้สึกอิ่มบุญมากเลยจ้ะ ใครสนใจมาทำบุญโลงศพแบบแม่มายูก็มาได้เลยค่ะ ที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมแถวดูโฮมอุบลจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ